น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยหลายคักเบิ่ง พุ่นน่ะ น้ำท่วมบ้านแล้ว โอ้ยลึกคักพุ่นน่ะ ป๊าดมันหยังหลายแท้บัดนี้ ป๊าด เต็มถนนเลยค่ะ ท่วมคักท่วมแน่ แหม <laughs> ยังตกอยู่เลย ออกมาเบิ่งสวนทุกคนค่ะพุ่น โมเดลเข้าไปแล้วน้ำท่วมสวนแล้วพุ่น เลิกโมเดล ป๊าดหลายคัก ทุกคนเอ้ยอันนี้คือถนนเนาะค่ะ น้ำท่วมถนนเลยเด้นี่ อันนี้บ่ทันได้ฮอดไสเนาะอันนี้ทางเข้าบ้านแม่มทางเข้าหมู่บ้านแม่มทุกคนเบิ่งเบิ่งน้ำเต็มเลยอะ ล้นเลยน่ะ ทุกคนเบิ่งบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ โอ้ เบิ่งฟังเสียงเอาเด้อพุ่นน่ะ สิขึ้นมาฮอดแข้งแล้ว ป๊าดน้ำหลายคัก เบิ่งถ้าเบิ่งรถถ้าเบิ่งรถแทนผ่านเด้อ หลบรถก่อน <laughs> จับปลาจับปลา พุ่นทุกคน เบิ่ง น้ำไหลเต็มเลย แหมท่วมคักท่วมแน่ตกคักตกแน่ โพดโพบักโมบักแตง ตกคักอีหลี เปียกเบิด เสียงอึ่งฮ้องเหรอ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนค่อยๆเด้อตัวนาย โอ้เขาหูจักแรงค่อยๆอยู่ <laughs> เบิ่งทุกคนเบิ่งน้ำหลายคักโอ้ย ท่วมบ่บัดนี้ฮะ โมเดลไปได้ปูมาตัวหนึ่ง เบิ่งทุกคนค่ะ ป๊าด ตกคราวเดียวเลยนี่ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ นี่ได้ปูมาพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาดุกก็บ่ได้
ปลาดุกก็บ่ได้ได้แต่ปูนี่ล่ะ น้ำหลายแฮง ผ่านมา โอ้ตกแฮงคัก ชายเบิ่งหม่องช่วงขาเนี่ยว่ามันแฮงจังได <laughs> เขามีปลาบืนมาเนาะโอ้เมื่อกี้พาดูประทัน ปูจับปูทุกคนจับปู ฝนตกออกมาจับปู ได้แล้วหนึ่งตัว นี่ นี่ตัวหนึงนี่ตัวน้อยนี่ไม่ต้องเอาหรอกนี่ อันนี้น้อยโพดนี่ กูเก่า เอ้า ย่างตามหลังกันดูดู เนี่ย นี่ อี ตัวยังน้อยเลย อุ้ย ลูกปู ปูหลายหลายทุกคน นี่อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวน้อยนี่ เอ้ย โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย กะแล่นไวโพด <laughs> ได้หลายอยู่เด้อ
ต้องรูดละ
แหม
ขับรถก็ยังเห็นสิ
เออ
โอ้ย หากินหมานสิ เออ ว่าหากินหมาน
อุ๊ย เห็นแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย มึง มันเดกกล้ามดู มันเดกกล้ามใส่ดู เดี๋ยวมาจับมัน
เออ คมลงสิก่อน
ใส่ตัวหน่อย
โอ้ย มันตาย
มันตุยแล้วเหรอ
หลายปีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ บ่ได้ออกมาจับปูแบบนี้ โอ้ย มันมีความสุขที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พ้อกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ